นานยกสมาคมสุตรีรักกิจีสันโลกยินดีที่ได้มาพบกห้พี่น้องที่นี่นะคะถ้ามีอะไรก็ติดต่ออาจารย์เพีนงิ้เเลยนะคะว่าหัแน่ครับเลีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่รับชมวิณฑทัศชุดนี้นี่คือการมอบถุงน้ำใจจากสมาคมสตรีนักธุรกิจในวิชาชีพแก่ผู้ป่วยแก่ผู้สูงอายุค่ะขออนุญาตทุกท่านช่วยถือถุง่อเป็นการยกน้ำหนักคำว่าหนักแค่ไหนอีกส่วนหนึ่นงอ,อยู่ในรถตู้ค่ะอีกส่วนหนึ่งอยู่ในรถตู้นี้เตรียมมา50ถุง แบกันขึ้นเขาได้ความภาคภูมิใจที่วันนี้น้ำใจไบตีจากสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิศณุโลกได้นำความรับความอบกุ่นสู้ภัยหนาวสู้ภัยโควิดเราจะหล่อเราจะสวยเราจะมีความสุขไปได้วยกันเพราะนี่คือน้ำใจไบตีที่ทนทั้งหลายประจักษ์ด้วยสายตาค่ะหลังจากที่วนิทัศชุดก่อนๆก,ก็มีการมอบ แต่ผู้ป่วยอิฐเตียงมาหลายวาระวันนี้ชอบดีค่ะได้มาที่เชษบาจากบลบ้แยแยณั้นจุดนี้กลุ่มวิสาหกิจที่ได้จัดสาราที่ไม่สวยอย่างสวยงามโอกาสต่อต่อไปสมาคมสตรนนีนักธุรกิจวิชาชีจะนำคณะมามอบขวัญกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะมีความสุขหรือเปล่าเอ้ยโอ้ช่นค่ะ ระดับสองไปสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกนางพยิงศรีชินแพงตรงนะครับจะเป็นผู้มอบถุงปันน้ำใจเพื่อประชาชนเพื่อความสุขจำนวนห้สิบถุงนะครับเชิญครับ ขวางนอกบทความรวบรวของทั้งสองนน่วยงานอถึงเทศกาลป้บนแยงแล้วนะครับยังมีท่านสมาชิกสภา,สภาเทศบาลป้อนแยงนะครับโดยมาตัวอย่างของทุกท่านะครับที่สายงานจัดงานวันได้ราบรู้นะครับแล่ก็ต้องขอขอบคุณท่าดนางชยุติราแก้วเรืองนะครับที่เป็นางสำคัญส่วนในการจัดงานใัครั้งวเลยนะครับ ฉันทำสามารถจับภาพการมอบในขณะนี้ได้เลยนะครับเชิญครับถึงจาดนี้นะครับทางสมาคมอารเกษตรสองนะครับจะไป ผู้พิการหรือว่าผู้ได้โอกาสในพื้นที่ต่อไปนะ